ถึงตอนนี้ ถามคุณจะถามเรื่องหนึ่งด้วย รัฐมนตรีมหาดไทยคนใหม่เขาเข้ามายังไม่ถึงอาทิตย์เลยย้าย2อธิบดี อธิบดีกรมการปกครองกับอธิบดีกรมส่งเสริมการปกครองส่วนท้องถิ่นคุณอนุทินเห็นยังไงฮะ
ผมต้องบอกว่า ถึงแม้วันนี้ผมมาเป็นฝ่ายค้านผมก็ไป ก้าวล่วงก้าวก่ายการพิจารณาของท่านไม่ได้ อันนี้ก็ต้อง ยังไงก็ต้องมีมารยาทต่อกันครับผม
อ๋อก็เป็นสิทธิ์ของเขาว่างั้นเถอะ
ก็มันก็เป็นวิถีปกติของ วงการราชการ นะครับ
คุณภูมิธรรมอาจจะมีเหตุผลที่อ้างว่าที่อ้างอิงว่า งาน
เรื่องยาเสพติด
เรื่องยาเสพติดเรื่องงานยังไม่ได้ลงไปถึงอย่างที่ควรจะเป็น
ค่ะ
แล้วก็ดำเนินการแล้วก็มีฤทธิ์ที่จะดำเนินการให้เวลาวัด KPI อีก3 เดือนคุณดินเห็นยังไง
ก็ มันเขาเรียก เราต้องทำให้ สิ่งที่คนปรามาสนักการเมืองมาก่อนคือพูดอย่างคิดอย่างทำอย่างเนี่ยพวกนี้ ในยุคนี้ควรจะไม่มีแล้วนะครับ ถ้าบอกว่าให้เวลา3 เดือนก็ต้องให้เวลา3 เดือน ใช่ไหมถึงจะดำเนินการ แต่ว่าในกรณีที่บอกว่าเรื่องยาเสพติดไม่ได้ดำเนินการอย่างเต็มที่ รัฐบาลชุดนี้ คนที่ไปปราบยาเสพติดคนที่ไปจับล็อตใหญ่ๆหนักๆแทบทุกครั้งในระยะแรกๆ คือกระทรวงมหาดไทยที่มีผมเป็นรัฐมนตรี นะครับแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเมื่อ นำมา นำเสนอต่อคณะมนตรี มันก็เริ่มจะมีการ ความร่วมมือกันก็คือ ผู้ว่า ให้การสนับสนุนทุกรูปแบบต่อ หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเช่นตำรวจปปส.ทหาร นะครับ ว่าใครจับได้ก็ เข้าไปลุยเข้าไปเลยไม่ต้องรอ อนุมัติไม่ต้องรอบูรณาการกำลังอะไรกันแล้วก็ถ้าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งต้องการความร่วมมือความช่วยเหลือก็ให้ร้องขอกันมาแต่ถือว่าเป็นการปฏิบัติการร่วมกัน เพราะฉะนั้นตอนหลังๆถึงมีหน่วยงานอื่นเนี่ยเข้าไป
ครับ
นะครับแล้วก็ผมก็ได้ บอกผู้ว่าราชการจังหวัดทุกจังหวัดว่าให้ความร่วมมือเต็มที่ ของพวกนี้ถ้าผู้ว่า นะครับไม่ให้ความร่วมมือยาเสพติดมันอยู่ตรงไหนนะครับ มันอยู่ที่อำเภอมันอยู่ที่ตำบลมันอยู่ในหมู่บ้าน นะครับ ถ้ากระทรวงมหาดไทยไม่ให้ความร่วมมือไม่มีทางจับได้หรอกครับ นะครับเพราะฉะนั้น ตรงนี้มันก็เป็นเหมือนว่าพอถึงเวลา สมัยผมอยู่ผมถือว่าผลงาน นะครับของกระทรวงมหาดไทยคือผลงานของรัฐบาลเพราะฉะนั้นผมไม่หมายที่ว่าจะมีหน่วยงานอื่นเข้ามาร่วมจับ จะมาขอลงชื่อด้วย นะครับ หรือแม้กระทั่งมาทำงานด้วยกันจริงๆบางครั้งหลายครั้ง เรายัง ถ้าเป็นกรณีใหญ่ผมลงไปด้วยผมก็ยังบอกเฮ้ยทุกคนต้องมาร่วมกัน นะครับเราให้เครดิตทุกฝ่ายอย่างเต็มที่มากบ้างน้อยบ้างถือว่าเป็นผลงานร่วมของรัฐบาล
ก็ยืนยันว่าทำเต็มที่
แต่พอเราปล่อยให้หน่วยงานอื่นไปทำ
อืม
ทุกหน่วยงาน
อืม
แม้กระทั่งจะแถลง ยังไม่ให้ผู้ว่าแถลงเลย
อืม
เพราะฉะนั้นเรื่องนี้เป็นเรื่องการเมืองครับ นะครับแต่ว่าถามว่า เรา ไม่ได้ทำหน้าที่หรือไม่ผมยืนยันได้เลยว่าผู้ว่าราชการจังหวัดเนี่ย ทุกจังหวัด ยึดถือต้องถือเป็นคำสั่งนายกด้วยนะครับว่าเรื่องยาเสพติดเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุด
อืม เออ
และเขาก็ปฏิบัติอย่างเคร่งครัดครับ
แต่เอาเป็นว่าเป็นสิทธิ์ของเขาแต่คิดว่าเป็นเรื่องการเมืองที่มีการโยกย้ายอย่างรวดเร็วขนาดนี้3 เดือนที่บอกไว้กลายเป็นว่าอาทิตย์แรกก็ย้าย2อธิบดีเนี่ยถูกไหมคิดอย่างนั้นนะ
ก็ถือว่าทุกอย่างมันก็เป็น ถ้ามันอยู่ในอำนาจแล้วอยู่ชอบด้วยกฎหมายมันทำอะไรก็ได้ครับ
อืม อืมอืม
แต่ถ้ามันไม่อยู่ในอำนาจหรือไม่ชอบด้วยกฎหมาย หรือไอ้ข้อเหตุผลที่ยกอ้างขึ้นมาเกิดไม่ใช่ข้อเท็จจริง
ครับ
ผู้ที่ได้รับผลกระทบก็มีสิทธิ์ที่จะใช้สิทธิ์ของเขา
ครับ
นะครับในการแสวงหาความยุติธรรม
อืมอืม
ตามกฎระเบียบตามข้อกฎหมายที่กำหนดครับ